สวัสดีครับพวกผมนะครับ YaKoo นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม 7 บาปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาลงบอสกระต่าย EX กันนะครับผม งั้นเรามาดูตัวละครที่ผมจะเอาลงกันเลยนะครับ มาดูตัวแรกนะครับ ตัวแรกที่ผมเอาลงก็คือ เกาเทอร์แดงนะครับ ของก็จะมีประมาณนี้นะ ก็เป็นโจมตีนะ แต่ถ้าแนะนำถ้าลงจริงๆก็ใส่เป็นเลือดดีกว่านะครับ เซตเลือด 4 แล้วก็โล่ 2 นะ แต่อันนี้ผมไม่มีเนาะผมก็เลยใส่ off ก็ประมาณนี้นะ ไม่ใช่ off แบบฟูๆนะ มาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปครับตัว damage ผมนะครับ ตัว damage ผมก็จะเป็น บันแดงนะครับ ใส่เป็นโจมตี 4 แล้วก็ โล่ 2 นะครับ ก็เหมือนเดิม off ก็มีแค่ 2 ชิ้น off โจมตีที่5 ดาวเนาะแล้วก็นี่ก็ธรรมดานะครับ มาดูตัวต่อไปเลยครับ ตัวต่อไปที่ผมเอาลงนะครับ ก็เป็นอลิซาเบธแดงนั่นเองอลิซาเบธแดงนะครับ ก็แนะนำให้ใส่เป็นเลือดนะครับ เลือด 4 แล้วก็โล่ 2 นะ ถ้าไม่มีก็ใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะ ล้มง่ายไปหน่อย ถ้าโดนบอสอัด 2 ทีก็น่าจะล้มนะครับ แต่ผมก็ใส่เนี่ยแหละไม่มีเซตเลือดเนาะ ใส่เป็นอันนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลุงเคนนะครับ ลุงเคนไม่มีของเดิมๆเลย เอาแค่ลงไปให้ damage มันแรงขึ้นแค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรมาก เอาละครับ มาดูเรื่องอาหารนะครับ ที่กินลงนะครับ ก็แนะนำให้เป็น บวกโจมตี บวกป้องกัน หรือว่าบวกเลือดก็ได้นะครับ ที่ยืนนานๆเนาะ แต่ตอนที่ผมลงนะ ผมไม่ได้ทำลงไปเนาะก็ กินเป็นอันนี้ที่ผมกินนะ crit damage แล้วก็ ถ้าไม่ crit damage ก็ critical อะไรก็ได้นะครับ ที่ถ้าจะกินลงนะ ไม่แนะนำให้กินนี่นะครับ เพราะว่าถ้าลงเป็นตี้อ่ะยังไงพลังก็ต้อง เกินบอสอยู่แล้วอ่ะ ไม่แนะนำให้กินนะ ให้กินเป็นบวกโจมตีอะไรอย่างนี้ดีกว่า เอา damage ดีกว่าเนาะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวไปดู ตอนสู้บอสกันเลยนะครับ คราวนี้มาอยู่หน้าบอสกระต่าย EX แล้วนะครับ เรามาดูกันว่าจะไหวไหมนะ จะไหวไหมไปดูกันนะครับ ไป ไอกระต่าย กระต่ายบ้าน่ากลัวชิบหาย โอ้ เห็นไหมพลังเรานำอยู่แล้ว มาดูกันไหวไหม โอเค ยังไงก่อนดีเอ่ย buff กันเลย buff เฮลบัม ปึ๊บ แล้วก็ข้างนี้ไป อันนี้ก็ buff บันนะครับ แล้วก็ ตีท่าหนึ่งไป ปึ๊บ เอาบัฟตีก่อน แล้วก็เฮลบัมท่าหนึ่ง ให้มันติดพิษนะครับค่าหนึ่งบันได้ตีแรง ดูว่า damage จะเท่าไหร่ มีท่าสอง 38,000 เบาๆ ปั๊บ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  80,000 โอเค โอ้โห โอ้โหใจเย็นพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มใจเย็น โอเคอยู่ไม่ได้ช่างมัน เราก็ตีไปเลยยังติดพิษอยู่เนาะ เลยตีไปตีไปตีไปปึ๊บ แต่แนะนำนะครับให้เก็บอันติไว้ตีร่าง3เลยนะอันติกับท่าหนึ่งของบันนะครับ แล้วก็ตีไป บัฟบันไว้ปึ๊บ ตีไปเลย มาดูกัน ตายไหม คือ 25,000 โอ้โห เหลือทำไมเนี่ยแค่นั้น แต่ไม่น่ารอดแล้ว เท่าไหร่100,000 120,000โอเค เนี่ยพอถึงร่างนี้แล้วพอตีนะแนะนำให้ ใครสักคนเนี่ยให้เก็บอันติบัน ให้เป็น3ดาวไว้1อันเอ้ยไม่ใช่อันติบัน51บันนะครับให้เป็น3ดาวไว้เอาไว้ใช้กับร่าง3นะ เรามาถึงอันนี้ใช่ปะอันนี้ก็บัฟกันเลย บัฟปึ๊บ บันตีไป อันนี้นะครับแล้วก็ บัฟบันไว้ปึ๊บ ฮิว แล้วก็อันติ พยายามเก็บอันติ ให้มัน3ดาวไว้ใช้กับร่าง3ปึ๊บ ฮิว โอเคยื้อชีวิตไว้ ติเล่นไป 60,000 ร่างนี้ จะบอกก่อนนะครับบันอันติใส่แล้วมันไม่ดูดนะครับร่างเนี้ยร่าง2เนี่ยแต่ร่าง3อ่ะบันอันติใส่แล้วยังดูดอยู่นะครับ โอเค ใจเย็นพ่อหนุ่มโอ้ยโอ้ยอย่าขี้อย่าขี้ อีกแล้วเหรอไม่เป็นไรเรามีฮิว เรามีอันติฮิวอยู่ ฮิวไปนะครับ แล้วก็ อันตีไป ตัวเด็กอันตีไป เราพยายามจะไม่ต้องใช้ท่าหนึ่งบันนะเก็บไว้ก่อน ปึ๊บ พอเลือดเรายังมีฮิวอยู่ไม่เป็นไร พยายามยื้อไว้หน่อย พอร่างสามมันตบแรงมาก พยายามเก็บไว้ใช้ร่างสาม นะ เกาไปลดอันติมันนะครับ พอบอสกระต่ายเนี่ยถ้าอันติใส่เราทีเดียวตายนะบอกเลย ตัวแตกเลยนะโดนเทีย โอเค พยายามเก็บ5-1ไว้ ปั้นท่าหนึ่งให้เป็น ใช่ <coughs> ปั้นท่าหนึ่งให้เป็น3ดาวนะครับ โอเค อันนี้น่าจะไหวอยู่เนาะ เดี๋ยวก็ ใช้เดี๋ยวต่อไปเราก็ใช้อันนี้นะครับ3ท่านี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค บัฟไม่มี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไงดีเอ่ย โอเคเดี๋ยวใช้ท่านั้นไปเลย ปึ๊บ แล้วก็ ตีไป ตีไป แล้วก็บัตรอันนี้ไปเลย โอเค มาดูกัน คลิปนี้จะนานหน่อยนะ ปึ๊บ แต่ติดพิษอยู่ <laughs> แต่ยังติดพิษอยู่นะไม่งั้นบันทำอะไรไม่ได้เลยนะ โอเค โอเคครึ่งหลอด ถือว่ายังโอเคอยู่ พามาละ โหกับวิสเบเดียเหรอ ยา แล้วคีทุกดอกเลยนะ มา โอเคไม่คิดนะรอดอยู่อลิซาเบธตายเอื้อ ตายไหมอ๋อบัฟโล่ไม่เป็นไร นะฮิวต่อ นี่ก็ โอเค แล้วก็เดี๋ยวฮิวนะครับ โอเคพลาดไปเลย ต้องเก็บมันให้ตาย พร้อมใส่โล่ละ เดี๋ยวเจ็บ โยนตีมัน โอเคหมด ใส่โล่แล้วตีไม่เข้าเลยนะ ฮิว ดู ป๊อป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  มีบันตัวเดียวที่ตีเข้า ต่อไปก็ น่าจะสู้ได้โอ้ย ฟื้นฟูไม่ได้แล้ว ดูดิ ยังไง อีกอย่างหนึ่งดูดิ ไม่ตายยังไม่ตาย โอเค แล้วก็ ดูได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมแต่เลือดเต็มอยู่ไม่เป็นไร งั้นก็ บัฟไปแล้วกัน พยายาม ตีให้มันตาย โอเค น่าจะตายนะ มันจะเหนื่อยหน่อยนะถ้าไม่มีดัดแดงอะเนาะ อันนี้แบบเอาตัวแบบง่ายๆลงเลยอะ ติดพิษปุ๊บ โอเค โอเคตาย อ่ะมาต่อไปร่างสามเลยนะครับ ปึ๊บ ร่างสามมาละ มาแล้วก็ ไม่มีอันติ ไม่มีท่าหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าตัวเด็กผมมี เก็บไว้อยู่ ใช้เลย ปึ๊บ เอาอันติไป อันก็ฮิวไว้ แล้วก็ ติมาท่านี้ โอเค ปึ๊บ มาเมืองดู ฟาดปับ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  เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยต้องเก็บ3ดาวไว้ก็พออย่างเงี้ยแหละ อันนี้น้ำจิ้ม <laughs> เหมือนสะกิดอะ ฮิวไว้ก่อน ฮิวไว้ฮิวไว้ น่าจะรอบหน้าถ้า มีท่าไอ้นี่ท่าหนึ่งมาน่าจะตายนะ โอเค ถ้าหนึ่งบันมาน่าจะตายมาละ โอเค ปึ๊บ โอ้โหเห็นไหมโคตรแรง หือถ้าคีนี่เกือบตายแล้วนะ โอ้โหมันดูดบัฟ กวนตีนจริงๆเลย สนใจ ยัดไป ไม่มีบัฟแล้วด้วยแต่ว่าไงก็ตาย แล้วก็อันติไปเลยนะครับ ไปโอเคน่าจะจบแล้วนะ ปึ๊บ ตีไม่เข้า มันดูดบัฟไป <laughs> แต่น่าจะตายอยู่ดีเพราะว่าบานอันติแล้วก็ฟาดได้น่าจะตาย ปึ๊บ ปับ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 ตายไหมตายไหมตายโอเคจบ เนี่ยแหละมีบันแดงไม่มีรัดแดงก็จะเหนื่อยเป็นธรรมดานะ แต่ก็ผ่านจนได้ใช่ไหม โอเค แบบ EX นะยากสุดเลยอันนี้ เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับ การลงบอส EX กระต่าย โดยที่ไม่ต้องมีรัดแดงเนาะอันนี้ใช้เป็นบันแดง ก็จะแนะนำว่าถ้าจะลง ใช้บันแดงลงนะครับแนะนำให้เก็บอันติกับค่า1 3ดาว ไว้ใช้กับร่าง3นะ มันจะแรงมากเลยเห็นไหมเมื่อกี้ที่ใช้ ถ้า ไม่ใช้อลิซาเบธก็แนะนำให้ใช้กิลทันเดอร์ก็ได้ครับแต่ว่าถ้าใช้กิลทันเดอร์ แล้วเพื่อนเราไม่มีฮิวอย่างเงี้ย มันจะยืนไม่ไหว เวลายื้อตอนร่าง1ร่าง2จะไม่ไหว ให้เอาตัวฮิวสักตัวหนึ่งก็ได้ครับอลิซาเบธเขียวก็ได้นะ พออลิซาเบธเขียวมันฮิวแรงเหมือนกันแล้วก็ ulti จะได้เกรดด้วย แต่ผมไม่มีไงผมเลยใช้อลิซาเบธแดงแทนก็ได้ ฮิวได้เหมือนกัน โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย